วันนี้จะมีกินข้าวกับน้องแอร์นะครับ
พากันยังไงลูก
บ่ฮอด บ่มีเวลาไปฮอดไปหาอ้ายของ
เราไปตอนไหนที่เราเห็นไปอยู่ร้านน้ำอยู่หันตอนแรก
ผู้ใด
ไอ้บทอ่ะ
ไอ้น้อยไอ้จริงๆ
เอ้าแมนอยู่มึงว่าเราสิมา
โอ้ยมาฮอดหามือ
แล้วเราว่าสิเอาหนูมาฝากว่ามาเนาะ
มาถึงเมืองอีก
เดี๋ยวเราถึงเมือง
ถ้ามาเราก็เฮ็ดกินกันอยู่นี่แต่เว้นเขาก็เลิกอยู่หันเล่นน้ำแล้วเขาก็มาเฮ็ดก็ได้อยู่แล้ว
พ้อกันปีหน้าพุ่นล่ะ
คือว่าล่ะ
ตัวถ่ายเอจากมือ
นี่นะ โอ้ยลืมไทยน้องแอร์วะ
อืม
พ้อกันปีหน้าเลย
เล่น แหละเจอกันพี่นางก็ว่าหมดเลยอ่ะ
นะ
อืม
พี่น้องกับพี่น้อง
วันนี้มากินข้าวบ้านน้องแอร์นะคะ น้องแอร์มีเมนูแนะนำนะครับ ปิ้งซี้นแห้ง
กับก๋วยเตี๋ยว
ปิ้งซี้น กับก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวพอในสดเบิดพอดีแล้วที่นี่
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเอง
หนัก
อืม จังน้อย
วันที่สิบเจ็ดเด้อ
จังน้อยแม่ก็ได้น้องแล้วยังบ่ได้
สิบเจ็ดเด้อ
เฮ็ดหยัง
อย่าลืม
น้องอยู่นี่น้องนอน
สิบเจ็ดเฮ็ดหยังสิบเจ็ด
ทำบุญบ้านลูกพี่เด้อลูกพี่เอาเลขทนมา
คือบ่เอากล่องเหย้ามา
วันอาทิตย์
ฮะวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
แปลว่าหยัง
กล่องเหย้าก็ตะลงตรงตรงตะลงตรงตึง
เสียมาอย่างกองเหงาบะ
คือยังงานบวช
เฮ็ดอันเอียงก็อัน
ไปงานบวชด้วย
โอ้ย
เออ
ได้คือเก่าล่ะ
เดี๋ยวมา
บ่ได้ดอกเพิ่นบ่ได้แห่เนาะไปเฮ็ดบุญแล้วแล้วก็แล้วแล้วเฮ็ดแล้วก็สังสรรค์กับพี่น้องแล้วก็แล้ว
เข้าไปแห่แหม
อืม
เออ
เห็นบ่ได้อ่ะ
บ่นึกว่าเราสิเอาลูกเขย
ให้แขวแข็งแรง หานให้ไหม
หืมเหลือแถวนึงแอลไม่เขียวเนาะ
ก็คือสองปี นับปริญญา
โอ้
น้องแอร์ว่าโอ้นะครับเพราะว่ามันคำใหญ่นะครับ
น้ำลายไหลขอชิม
มันได้ไหน
น้ำลายไหลลอย
แซ่บมาก
ของคือจักเลย
จะไม่ใส่น้องแอร์
คือมัน จานคือแค่
แกยังมาเดาพ่อเลยไปซื้อ
น่ะแอมเลยไปซื้อพอมาพอซื้อมาเด้อ
ร้านปะหนุ่ย
ฮะ
ร้านปะหนุ่ย
จานปันนุ่ย
โอ้น้ำตกแซ่บเลยวะอยากไปกินอยู่ร้านนี้
พูดไป
แซ่บมาก
ลาแอ
อืมตาแอร์
เนาะ เบิ่งน้องแอร์ชิม โอ้เรียบร้อยเขียวเฮียสอง <laughs> ฟองแล้ว เอาตามด้วยผัก โอ้ บ่เก่งเหรบ่กินผัก
กินอยู่เหรอ
รอไปบ่
ไป
รอบัตร
ไปทำงานไม่ปวดนี่มา
แม่กินนะ เอา
กินผักนะ
พ่อไอ้บุญ
นี่เอาสองกา
แต่เข้าแล้วช่วงเราเห็นเขาเริ่มขึ้นแล้ว
คมอยู่บ่ คมอยู่บ่แม่พังนี่คมอยู่บ่
บ่ ผักมีประโยชน์
เขาก็เขาก็ ผักมีประโยชน์มากมายนะแก
อร่อย
ไม่เป็นประโยชน์
แซ่บ
แซ่บพร้อมแล้วก็
กินใบกะเพรา
มีประโยชน์หลายพร้อมนะ
ใบกะเพรา
อืมโหระพาเหรอ
ฮะหัวละพร้าวบ่กินได้ค่ะ
กินได้เนาะ
แซ่บมาก เรียบร้อยไฟดับว่ะ
ไฟดับ ไฟดับครับ
โอ้ให้ถอดปลั๊กว่ะไปหาหมองถอดปลั๊กกันนะเอา นี่ครับมาเที่ยวงานรำวง
ลืมน้ำคำของพี่เสมอ ยังไงเนี่ย แล้วน้อง สาวเลยยังรอแล้วก็สายเพลงสายเอา รอบสองนะ
เฮ้ยสามารถเนี่ยเพื่อน